เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายเซงโทนกับเกม EVOLVE Stage 2 นะครับ วันนี้เป็น first play เลย เพราะว่าผมภาคแรกก็ไม่เคยเล่น นะครับอยู่ดีมันก็เปิด free to play ขึ้นมาผมก็เลยโหลดมาเลย ตอนนี้มีตัวคนเดียวนะครับ ไม่มีใครเอี่ยวแน่นอน <laughs> นะครับ นะอาจจะมีคนตามมาแต่อาจจะไม่เยอะนะครับ ดูทรงแล้ว มาถึงเราก็ต้องทำสัญญากับ Two Game ก่อนละ agree อ่ะ agree ไปเลยแล้วกันไม่ต้องอ่านนะครับ ตามสไตล์ เกมเมอร์อย่างทั่วๆไป Win a match อ๋อมี challenge ด้วยนะครับผม อืม แล้วก็มี ของมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสุดยอด แล้วก็ อ๋อเอาเหรียญไปซื้อ character skin แล้วก็ perk นะครับผม โอเค เราควรจะเล่นกันเลยดีไหมหรือว่าควรจะ training กันก่อนครับผม training กันดีกว่า ไม่ไม่มั่นใจตัวเอง เอ่อ tutorial นะครับ เอ่อรู้สึกมีฝั่งมาคอฟกับโกแลตนะครับโกลัก ทั้งสองฝั่งทำอะไรวะต้องลองฝั่งนี้ก่อนละกัน
You must find Hank.
ต้องตามหาแฮง
I will find Hank.
เฮ้อเดี๋ยวกู หาแฮงเอง
I'll pick up Val and Maggie and bring the ship round.
เดี๋ยวจะไปรับวากับ แม็กกี้เดี๋ยวเอา
I will find Hank. He fought well alone against the monster.
เรือมา ที่นี่เอา ยามานี่ เดี๋ยวจะตามหาแฟรงค์เขา
He deserves a timely rest.
สู้ได้ดี สู้กับศัตรูเพียงลำพัง อืม เขาควรได้รับการ การอะไรวะ เขาควรได้รับการช่วยเหลือโอเค นะครับ Jetpack two way down อ๋อมี jetpack ด้วย ไอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวผมผมชอบเกมสไตล์นี้ กราฟิกดูอวกาศดีนะครับ ดูตัวบวมๆดีอะ <laughs> สไตล์เกียวบอนะครับ แล้วกูต้องตามไหนไปเนี่ยฝั่งไหนฝั่งโน้น อ๋อตามเจ้าตัวพวกนี้ไป ขอบคุณนะ ไม่มีแกนี่ฉันคงหาไม่เจอแน่นอน ขอชื่นชมกราฟิกหน่อยได้ไหม โอ้สวยงามครับ ยิงได้ปะแต่มันไม่ทำอะไรเราเราก็ไม่ทำอะไรมัน อ๋อ
Jetpack works well. Thank Abraham for me.
Jetpack ทำงานได้ดี เลย
You can thank him yourself once you get out of there.
ขอบคุณอับราฮัมด้วยนะขอบคุณด้วยตัวเองเหอะนะครับ ท่านนายมันแปลว่าเราต้องรอดกลับมานั่นเอง นะครับ ผม
It's good, this Rank Rajat jetpack. The Python models do not have enough lift for me.
Hyde said the same thing, though more colorfully, obviously.
อ๋อพุ่งได้ด้วยนะครับใช้หนึ่งหลอดเลย อืมยังไงต่อวะไปไหนต่อณจุดจุดนี้พุ่งไปแล้ว รู้สึกว่าทักษะนี้จะใช้ในการหลบ ปีศาจหรือเปล่า นะครับน่าจะใช้ Advance พุ่งไปด้านหน้าได้อย่างเดียว นะครับ โอเค อ้าว <laughs> ทำไมมาสุดแมปที่นี่ล่ะลูก อ๋อหลบซ้ายหลบขวา พุ่งหน้าพุ่งหลัง โอเคมันสอนเฉยๆแล้วผมก็วิ่งมาสักไกลเลยขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้อ่าน นึกว่าตัวเองทำถูกแล้วเมื่อกี้ แต่มันไม่ใช่เลยสินะ แล้วมันกดวิ่งยังไงวะเนี่ย เวรกรรม อืม Hold forward เฮ้ย
There are mammoth birds here.
You don't have to kill them. They're mostly harmless.
มีแมมมอสเบิร์ดอยู่ที่ นี่
I do not wish to leave food for the monster.
อย่าฆ่ามันนะ มันแทบ ไม่มีพิษภัย
Fair enough.
ฉันก็ไม่คิดที่จะทิ้งหาไว้กับพวกสัตว์ประหลาดเหมือนกันแหละ ก็ดีเหมือนกัน นี่คือตัวแมมมอส เอ้ย อู้ ไอ้บอกมันไม่มีพิษไง ไอ้บอกมันไม่มีพิษ โห ตายซะเถอะ เนี่ยบอกมันไม่มีพิษไงครับ เวน นี่ตัวอะไรวะเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่าโอเค ปืนสายฟ้า ชาร์จและยิง โอ้โห โคตรโหดและโคตรแรง
I have angered this sloth.
เดินทางไปที่ waypoint อุด
It's very territorial during mating season.
อุด อู้ โอ้โห
So does mine.
อุด
You might want to be careful around an angry
อู อะไรเนี่ย
Ah,
ใช้ Defense Matrix
my shield is more than enough.
อ๋อ กด กดชิลได้นะครับ
A little help here, folks.
Got no more shield!
ช่วยด้วยเพื่อน ต้องช่วยแฮงค์ต้องช่วยแฮงค์ เสียเสียงมันเข้า เสียงมันคากเสลดพิลึก
Time to stand, time to fight.
Where's everybody else?
ลุกขึ้นมาสู้ได้แล้ว ทุกคนไปไหนหมด ล่ะ
I'm bringing them now. I'll supply rendezvous coordinates.
ฉันเอาพวกนั้นมาแล้ว อืม
Well, hot damn. That monster's more than you and I could handle, I tell you what.
บ้าเอ้ย ไอสัตว์ประหลาดตัวนั้น นี่
You saw the beast we have come to kill.
มันยาก ที่ฉันกำลังจะรับมือได้
Yep, and let me tell you something, brother. It is big and pissed off.
เห็นตัวที่เรา จะฆ่ากันแล้วเหรอ มันตัวใหญ่แล้วก็ดู ท่าจะโมโหมากด้วย
Like me.
เหมือนกูเลย
Yeah, yeah, I kinda knew you were gonna say that.
ก็รู้อยู่ว่านายจะพูดแบบนั้น วางอาร์คไมล์วางเพื่ออะไรครับ อ๋อ ต้องวางดักไว้ใช่ไหม โอเค โอเค เข้าใจได้นะครับ
Find out!
Tyrant here!
ชายเรนกำลังมา
I hear mines. We will lure the beast out.
สิ่งนี้ไม่น่าจะล่อสัตว์ประหลาดออกมาได้ แล้วจะไปตามไทยแลนด์มาจากไหนวะเนี่ย กูเหยียบระเบิดเองกูจะตายไหม อู้หู
Hey, this is for you.
โอ้โห รู้เรื่องเลย สองดอกท้วน pick up buff
Oh, look at that. It's an albino.
โอ้ได้ buff จากสัตว์ ประหลาดด้วยนะครับ
Better that we killed it than let the monster have it.
อ่าฮะ แหน่ทำเป็นบิน <laughs> บิน บินได้เฉิบมาก
Dropping off Val and Maggie.
เดี๋ยวจะว่างวอลกับอ่าเดี๋ยวจะส่งตัววอลกับแม็กกี้ไปนะจ๊ะ ค่อยๆลง ค่อยๆลงอย่างแผ่วเบา โอเค วอลกับแม็กกี้ว่างดี เอ้ยว่าไง
We're here.
พูดรวมกันว่าไงกับหวัดดีนะครับ
Boys, you miss us?
We did indeed, Valerie.
คิดถึงพวกเราไหม
No sane man would fight a monster without you.
คิดถึง ดิ
Ah,
ไม่มีใคร สู้ได้ถ้าไม่มี
I bet you say that to all the girls.
พวกนายหรอก ฉันคิด ว่า นายพูดแบบนี้กับผู้หญิงทุกคน
I do not.
แหละไม่หรอก
I didn't mean... Let's find the monster.
ไม่ได้หมายความว่างั้น ไปสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดกันเถอะนะ ร่องรอยสัตว์ประหลาดเดินไปทางนี้ เฮ้ยมันยิงพวกนั่นหมดเลยเหรอ อะไรวะ ตามรอยสัตว์ประหลาดไปเรียบร้อยครับผม เจ้าตัวนี้คือกอแหลก ใช่ไหม ใช่ไหมกอแหลก
Hank, you were not joking.
โอ้ย ชัด ชัดเจน
Traps ready.
วางอารีนา อ๋อวางโดมกันกระสุนใช่ไหมครับ
Hang on. Switching to tranq dart.
ฉันคิดว่าฉันจะใช้กระสุนยาสลบ มึง <laughs> จุดบอดมึงเพียบเลย
It's
นี่ไง นี่ไง เปิดจุดบอดแล้ว
Bullseye! Markov will take any advantage.
Harpoon trap ready. Tranq dart ready.
ยิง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 
Watch out, it's free!
วางด้วยมัน อ้าวหมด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 
Trapper!
ยิงยิงยิง
Dead! Watch out!
ระวังตัวด้วย ยิง ตรงๆอ่ะ
Harpoon traps ready.
แถบหาปูนพร้อมแล้ว
Look at that!
โอ้นั่นดูนั่นสิ
Got you!
อ่าฉันได้ตัวแกแล้ว นะเราจะพากหมดทำไมครับเนี่ย เสียงปืนนี่หนักมาก
Traps ready. Stand by. Traps work!
อุ๊ดโอ้โห
Bam! Got it. Boom! That off. Ah, got you!
Okay, back on the med gun.
ชาร์จชาร์จ ชาร์จ
Turns out I'm not a bad shot. Bang! Suck on that!
ยิง เข้าไปโอเค
Fought well, monster, but men prove stronger.
อืม เจ้าสู้ได้ดีในสัตว์ประหลาดแต่ผู้ พิสูจน์แล้วว่าคนนั้นเก่งกว่าอ่า ต้องเข้าใจนะครับ โอเค unlock มาคอฟมาเล่น และอะไรเอ่ย <laughs> และอะไรเอ่ย โอเคเดี๋ยวจะมาลอง แมตช์จริงๆกันดีกว่า นะครับผม play และ ลองดูซิ มันมีแบบ hunt แบบ rank กับแบบ custom เอแบบอ่าแบบนี้ดีกว่าแบบ hunt นะครับผมน่าจะเป็นแบบเดียวกับที่เราเล่นอยู่นะครับ อืมอุ้ยคนเพียบเลย อันนี้คือ map อะไรวะ เอ่อ <laughs> โหวตยังไงอะ โลพีอ๋อเราเลือกสายได้นะครับว่าจะเป็นสายอะไร Assault เว้ยเออ Assault อ้าวนี่ผมต้องเลือกเป็นสัตว์ประหลาดแล้วครับ เวรกรรม ขอบคุณ เอ่อ Meteor Golet อ่ะเลือก อะไรเนี่ย spend four point นี่ผมต้องเล่นเป็นสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย โถเอ้ย เฮ้ย เล่นเป็นอะไรดี เอ่อผมยังเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> กูยังเล่นไม่เป็นเลย <laughs> ขอหนึ่ง point แล้วกัน ลมหายใจปีศาจด้วยอ่ะ มันต้องได้ดีนะโอเคอย่างละหนึ่งแล้วกันพี่น้อง เอ่อ no perk ดีไหมซื้อ perk ไปไม่น่าคุ้มอ่ะมีตังค์อยู่พันเดียว <laughs> ไม่ต้องมี perk เว้ย เออไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ เรามาลองเฉยๆลองตัว โอ้โห ดูเขาแบบ โอ้โหดูเขาแบบ อีตัว เวลห้านี่ท่าทางจะเอาเรื่องนะครับมือเป็นปีศาจไปแล้วด้วย อืมเขาบอกว่าเหล่า hunter ทุกคนสามารถวางโดมได้นะครับทำให้ monster อยู่ภายในได้เท่านั้น เรื่องของเรื่องคือ <laughs> skill มันเป็นยังไงวะเนี่ยลืมอ่านหมดเลย นะครับ อืม อืม <laughs> อืมเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะไม่เคยเล่น ปะทะ Hunter มีบาคาบาบิเซเลโบห้าศูนย์ห้าแล้วก็ใครสักคนหนึ่ง ที่เราอ่านไม่ทัน นะครับ อ้าว บากาบาบิ โอเค มีคนทิ้งผู้มาแล้ว หมายความว่าไง หมายความว่าไง เล็บชิปในการปีนแล้วปีนไม่ได้ <laughs> ทำไมปีนตรงนี้ไม่ได้วะ เออ อ๋อ ต้องตามหาพวก พวกไหนครับ พวกนี้เหรอ พวกนั้นโอเคลงมาซะดีๆ ฮึ ลงมา แค่ลงมาแล้วสินะ ฮ่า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 
Monster trapped.
ฮ่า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  วู้ฮู้ ฮ่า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  ตายซะเถอะแก ฮ่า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  ฮ่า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  วู้ฮู้ แกจงตายซะเถอะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
Dome coming down. Hunter down.
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดกูน้อยอย่างนี้วะ เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วหนีก่อน วู้ หนีก่อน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  หนีก่อนหนีก่อน อึบอึบอึบขอหนีก่อนนะจ๊ะ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้ฟักเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ เออ วู้ ขอกินหน่อยขอกินหน่อยขอกินหน่อยมันกินได้ใช่ไหมรู้อยู่นะ อย่ายิงกันสิโว้ย ไอ้บ้าเอ้ย ขอกินหน่อยนะ เออ จะตายแล้วอ้า วู้
Dome ready.
อ้าวแม่งทางตันดิ เออกูตายก็ได้ ไอ้ฟัก <laughs> กูตายก็ได้ โอ้โห ถ้ามันจะโหดกันสักขนาดนี้นะครับ ยิงกันไม่เลี้ยงเลย ทีเดียว อือหือมาถึงเวลสามเลย ดีมาก อะไรได้เบสมาด้วย มันคืออะไรวะ อืมได้เงินมาห้าร้อยฟบาทนะครับ <laughs> ห้าร้อยฟบาท โอเคกด continue ไป นะเฮ้ยสนุกดีนะครับสนุกดีไม่ไม่แย่เลย
Anyone know how Crow's stasis gun works?
รู้ไหมว่าปืน Crow Stasis มันทำงานได้ยังไง
'Cause we could use a few more.
เพราะว่าเราต้องใช้อีก
It's just another variable you get from the Patterson field equations.
<laughs>
So the Patterson equations get us F T L and tractor beams and force field.
รู้สึกว่าตัว ละครของเรานี่ คุยกันนะเนี่ย
Who was that dude, and how'd he come up with all that?
Nobody really knows how the equations work.
Nobody knows how they work?
Nope, but they do.
เออมัน
That don't seem weird to you?
เอ้ย เจ๋งดีว่ะ
Not really. A lot of aerodynamic maths.
มันคุยกันนะ ครับ
We just know they work from trial and error. There's more stuff like that in science than you'd guess.
อืม มีบทพูดของคนสองคนนะครับแต่เราไม่มี ส่วนร่วมเลย
I don't know. Seems weird to me.
ลงมาแล้วเจ้ากอแลต อยู่ที่นี่แหละ ฮึบ โอ้โห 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 โอ้โห
Gunner is online!
โอ้โห
Cut through this thing like butter! Hang on! Gonna feel the protection!
ฮึบฮึบโอ้ย เช็ดเช่
Hunter down.
โคตรโหด วู้ มันเคยเล่นมอนเตอร์นี่วะ
Dome coming down.
โอ้โห
Hunter detected.
โอ้โหกูล่วงเลย มันมันโหดจังวะ
Rock coming in! Over here, ugly!
กู respawn ใหม่แล้วกัน
Reinforcements inbound.
เฮ้ย อย่าเลยเชียว โหโคตรโหดครับผม มันเปิดด้วย skill สี่
Big gun's still charging.
เชี่ยโคตรโหด
Now, God damn it!
Dropship timer increased.
Little help? Come on, ugly, you ain't that tough.
ฮึบ
I could use some help here!
ฮึบ
Suck on this! Woke it up, hey!
ตื่นเร็ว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 วิทย์
Time to get heavy!
ตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็ว ตื่นเร็ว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 
Run, but you can't hide!
อย่าแหลกสิตื่นเร็ว อย่าแหลก
Damn it! I need help!
Hunter down.
ไอ้บ้าเอ้ย
What happened to your armor?
โอ้โห
Anybody!
เช็ดเค
Help!
ขอใช้ไม่ได้กันหน่อยเถอะวะ
He's grabbing another rope!
Big gun's still charged.
Hunter returned to the dropship.
เอ้าตายแล้ว เวนเอ้ย
Dome ready. Monster trapped.
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
Hey! You can't just rip up the ground like that!
ขอช่วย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  มาเร็ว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 โอ๊ยโอ้โหดังตบ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเจ็บ
Dome coming down.
อ้าวตายเฉยเลยแหละ
Hunter down.
อือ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 
Hunter returned to the dropship.
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Reinforcements inbound.
โห โอ้ย
Monster wins.
โอ้โหโคตรโหด ไม่ได้วันนี้มันต้องชนะโอเคนะครับเอาเป็นว่า part นี้นะมันขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม evolve stage 2 นะครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมใครมี trick อะไรใครเล่นเกมนี้อยู่ก็บอกกันได้นะครับนะ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ ฝากกดแชร์กด Subscribe แล้วกดไลค์กันด้วยล่ะ